บรรยากาศล่องสวนพี่น้อง สุขุสุขครับผม เก็บบรรยากาศล่องสวนมาฝากพี่น้อง มะพร้าวเจ้าว่าต้นเตี้ยหรือต้นสูงนี่เจ้า เบิ่งเนี่ย โอ้ย เงือดหลาย เดี๋ยวผมจะมานั่งถ่ายวิดีโอเท่ๆให้เบิ่ง นี่ เก็บบรรยากาศล่องสวนกันครับจักหน่อย มะพร้าวต้นน้อยหน่อย ตรงนี้ต้นเตี้ยๆ ส่ำนี้ก็มีลูกเด้พี่น้อง ตอนซ้อนให้ เอาครับผม มะพร้าว มะพร้าวลอยน้ำ พี่น้องผม เก็บบรรยากาศล่องสวนงามๆ มาฝากพี่น้องครับ มาฝากพี่ตอนน้องสุขุสุคนครับผม โอ้ละ โอ้แหละ โอ้ มาแล้ว นี่นะครับ นี่คือการเก็บมะพร้าวที่ถูกวิธีที่สุดนะครับ เอาทิ้งลงในน้ำ มันจะได้เนื้อไม่ช้ำนะครับ อายุการใช้งานมันจะได้เยอะๆ นี่ จะได้แบบว่า ลูกเนื้อไม่ช้ำ น้ำอร่อยครับผม ตาม นี่ครับ เนื้อไม่ช้ำ น้ำอร่อยครับ ตามที่สโลแกน จัดไป จัดไปครับ